แฟนเพจที่น่ารักทุกๆท่านนะคะคุณแม่รักก็คิดถึงทุกท่านนะคะเราห่างไกลกันนานเจอโควิดไป สี่ห้า เดือนนะก็ไม่ได้ทำอะไรลูกสาวก็ไม่อยู่วันนี้เราจะทำปลาต้มเค็มนะฮะอันนี้ปลาอันนี้เกี่ยมชายของคุณแม่พรนะฮะท่านกรุณาซื้อมาให้จากมวกเหล็กอันนี้ปลาของเราเองในสวนเป็นปลาตะเพียนนะฮะปลาตะเพียนก็ทอดซะก่อนแล้วเกี่ยมชายแล้วเครื่องก็มีผัดขิงผัดหอมแดงผัดกระเทียมนะหอมหัวใหญ่มะเขือเทศใส่ซีอิ๊วปรุงรสนะฮะปรุงรสภูเขาทองแล้วก็มีซีอิ๊วหวานซีอิ๊วเห็ดหอมใส่ไปผัดแล้วเราจะผัดเครื่องก่อนนะคะ ผัดเครื่องก่อนแล้วค่อยปลาใส่แล้วก็ต้มเค็มต้มให้มันนิ่มเลยนะคะก้าง อันนี้มีสองแบบไม่พอก็เอาของมะแพ้วมาด้วย เกี่ยมชายนะคะ เป็นปลาตะเพียนต้มเค็ม นะจะสูตรโบราณหรือไม่โบราณไม่ทราบแต่คุณแม่ก็จำมาจากคุณแม่สมศรีที่ทำ บนทัวร์ด้วยกันนะคะ ท่านก็ได้สอนสูตรนี้ไว้ นะ มาแปลงสูตรโดยการใส่น้ำพริกทอดอันนี้อร่อยมากเลยนะคะหอมพริกเขาหอมมากนะเราใส่ไม่ต้องเยอะมากเพราะเขามีรสเผ็ดอยู่ในตัวน้ำมันพริกจะทำให้ รสชาติสีสันอาหารสวยของกงเสมนะคะท่านอร่อยจริงๆค่ะอันนี้ แล้วก็ทานกับก๋วยเตี๋ยวได้ผัดพริก อะไรได้ทุกอย่างนะฮะผัดพริกปลาหมึกผัดพริกกุ้งอันนี้เราจะมาปรุงใส่พริกให้มีรสชาติเผ็ดรสชาติเขาจะหวาน เค็มเผ็ดสามรสนะฮะอันนี้ไม่ต้องใส่เยอะทานกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็อร่อยนะฮะของกงเสมค่ะอร่อยชั้นเลิศเลยนะคะได้ของเปิดพิสดารด้วยนะคะอันนี้หอมวางเป็นเดือนๆก็ไม่มีเสียไม่ต้องใส่ตู้เย็นก็ได้นะคะอันนี้เก็บรักษาได้นานค่ะ ก็จะใส่น้ำลงไปต้มด้วยนะคะมีมะเขือเทศให้มีวิตามินซีแล้วเราใส่ปลาลงไปแช่ไว้เลยนะคะ ใส่ปลาลงไปนี่ปลาตะเพียนเราเองไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นโคลนอยู่ในสวนมะพร้าวของเราลูกน้องก็ไปจับมานะ นี่เดี๋ยวเราก็หมักหมักแล้วก็ต้มเปื่อย ต้มเปื่อยให้น้ำแห้ง น้ำแห้งหน่อยนะฮะเมนูอาหารวันนี้ก็มีปลาต้มเค็มกับทอดมันหมูยอดมะพร้าวค่ะยอดมะพร้าว
รส รสชาติ
รสชาติจะหวานเปรี้ยวเค็มสามรสเดี๋ยวความเค็มจาก ผักกาดดองเขาจะออกมาอันนี้ให้กลมกล่อมอันนี้ก็ต้มไปค่ะเคี่ยวไปสักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะให้มันนิ่มเข้าสูตรกันเลย นะ
โอเค